อยากจะ solo rank ต้องเล่นตัว roam สไตล์นี้นะครับ จะทำให้เราเอาดาวได้ง่ายขึ้น มีวิธีการมอง draft ยังไง ถ้าอยากจะเล่นให้ได้วันละ 5 ดาวเนี่ยทำได้จริงไหมคนธรรมดาเนี่ย ไปดูครับ ใครเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ เราไม่ใช่คนห่างไกลกันนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์1ครั้ง กดใจกดติดตาม 1 ครั้งอะไรก็ได้ให้กันก่อน เพราะว่าเราคือเพื่อนกันแล้วนะ ช่วยหน่อยครับ เราจะได้เป็นแก๊งเดียวกัน เวลา stream ก็มาเจอกัน เวลาเครียดๆก็มาเจอกัน เวลาแพ้เยอะๆก็มาเจอกัน ผมจะได้ช่วยพวกคุณนะ มาครับโซโล่เกมแรกครับเบสได้โรมมิ่งมาครับ
ขอแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้มีมากกว่า 600,000 คนที่เขาเลือกเติม ROV กับพ่อมด Clever Pay ซึ่งเราจะได้รับความคุ้มถึง 3 ต่อตัวผมเองก็ใช้ 1 ก็คือการเติมและประหยัดกว่าจากโปรโมชั่นของทางพ่อมด Clever Pay 2 คือการสะสม Clever Coin ลดสูงสุดถึง 25% และ 3 ก็คือเพื่อนๆใส่ Code MYRMIE Miami 001 ที่ตัวผมเวลาเติมก็ใส่เองเหมือนกัน และที่เจ๋งกว่านั้นคือเพื่อนๆเวลาจะเติมแพ็คไหนใน ROV นะครับทางพ่อมด Clever Pay เขาจะจัดแพ็คแยกในราคาที่คุ้มมาให้เลยขอบคุณที่ไว้วางใจ Clever Pay มาตลอด 7 ปีนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ครับไป
เอาละครับ เล่น roam ไม่ควรที่จะรีบเปิดจนเกินไปนะครับ ควรจะรอดูตัว jungle เขาก่อนนะครับว่าเขาจะเลือกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนจะด่าอะไรก็ช่างมันก่อนนะครับ ถ้าเราอยากได้ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอก่อนอย่าใจร้อนนะครับตอนนี้เป็นมูราดนะครับก็ถ้าจะหา roam ดีๆเกมนี้ผมก็มองไปที่ตัวของ Thane นะครับ สามารถที่จะทำ damage ได้นะ แล้วก็สามารถที่จะไถมูราดได้ในบางครั้งนะครับ roam ในการเหมาะกับ solo rank เนี่ยก็คือต้องเป็นตัวที่แทงได้ทำ damage ได้ แล้วก็ กันเพื่อนได้นะครับต้องมีคุณสมบัติตามนี้นะถ้าเกิดจะ solo rank นะครับ จริงๆมันก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันต้องเป็นตัวที่เล่นคนเดียวได้ดีนะ ต้องเป็นตัวที่ครบเครื่องและ Thane ก็ครบเครื่อง แล้วก็ตอนนี้อยากจะมีโอกาสได้ลองสอนคนดูไถมูลาดอยากจะสอนคนดูไถมูลาดด้วยว่าทำยังไง item ก็ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ ออกตาม top serv ไปเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับสร้อยคงสร้อยเขียวอะไรกันก่อนเนาะเนื่องจากว่าสร้อยเขียวเนี่ยก็ถูกปรับมาให้มีเกราะมีพลังชีวิตแล้วก็มีกันเวทด้วยนะครับ มันก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยทำให้มันถูกหยิบยกมาใช้เป็น item ชิ้นแรกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะพาคนดูเล่นโลมิงให้ได้ดาวใน solo rank นะครับนอใครแพ้เยอะๆสิ้นหวังกับชีวิตอ่ะก็บอกได้นะครับ ก็บอกได้นะ เดี๋ยวจะช่วยนะ กดติดตามกันไว้นะกดติดตามกันไว้ ใครแพ้เยอะๆสิ้นหวังกับชีวิตบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะช่วยนะ ผมจะช่วยคนดูของผมเองนะครับ MYRMIE จิตอาสานอ รอ ไถไปไถไปไม่ได้หรอกมูลาดมันหนีได้อยู่แล้วแต่ก็เอา HP เอาอะไรอะครับต่อไปก่อนนะ ไม่ให้เล่นง่ายครับ เริ่มเกมมาช่วยเลน off ก่อนนะครับ เพราะว่า off เนี่ยเจอมูลาดนะ และฟอร์เรนนะมันสู้มูลาดยากนะครับ แนะนำให้มาช่วยฟอร์เรนก่อน แล้วเราก็มาเอาเวลด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปยืนห่างนะตอนนี้ก็ได้เวลแล้ว ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดักนะ เดี๋ยวจะพาดักมูลาดนะครับ เนี่ยแล้วเราก็มาตีตัวข้างกำแพงต่อนะครับ นี่คือแค่นี้ offlane ก็เล่นง่ายแล้วครับไม่โดนมูลาดแล้วเห็นปะเราจะรอดักไถ่นะครับจากนั้นทำอะไรต่อครับ จากนั้นก็มารอดูครับว่า ลิงฟาร์มเสร็จหรือยังนะครับเอาเอรันดอร์เอาอะไรเนี่ยเอา ไถ่เข้ามาให้เพื่อนเล่นนะครับแต่ว่าลิงเขาตันสวยนะครับช็อตนี้ก็เลยรอดไปได้นะครับ โอ้โหเสียของเลยครับทุกคนว่าจะ flicker จัดมาให้เพื่อนสักตัวหนึ่งนะครับบิดเคอร์เลอร์คมๆเลยครับแต่ว่าเขากระโดดออกไปก่อนนะครับคิดว่าเขาหมด dash แล้วไงเห็นเขาเดินติดกำแพงเหมือนแบบเหมือนหมดแล้วเหมือนไม่มี skill dash แล้วก็เลยลองดูนะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับป่าจะเอา dark ก็ต้องช่วยก่อนนะครับโดยการโซนนะโซนก่อนนะเอรันดอร์แบบมั่วๆไงก็ไม่รู้นะผมว่านะตอนนี้ไม่มีเพื่อนมาแล้วครับเราก็เนี่ยป่ามั่วนะครับใช่ป่ามั่วมากก็เลยทำอะไรไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับไฟนี้ป่าเล่นไม่เป็นนะครับไปบวกมั่วตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ulti ทิ้งใส่มูลาดเฉยเลยก็ต้องทำใจครับเพื่อนเล่นไม่เป็นมันก็เจอบ่อยครับสถานการณ์ผมพูดความจริงนะครับอย่าด่าผมนะฟอร์เรนเจอมูลาดเนาะ เรียบร้อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวถ่ายมาครับ เก็บได้ครับขอบคุณ20ครับตอนนี้คือเราแน่นอนนะลิงต้องกลับไปฟาร์ม blue ใหม่นะแน่ๆแล้วเราก็มาดักตูเลนตรงนี้เนาะจากนั้นเราก็กดรวมกลุ่มเดี๋ยวตูเลนก็มาครับเพราะว่าตูเลนเขาจะเข้ากลางเนาะเดี๋ยวเขาก็จะอ้อมมานะครับอ๋อเขา warp ตรงนั้นไปแล้วโอเคเขาไม่เดินนะเขา warp ตัดสินใจเลยที่ผมบอกว่าเขาจะเดินก็เพราะว่ามันเสี่ยงไงถ้าเกิดเขาจะไป warp ตรงเนี้ยถ้ามีฟอร์เรนดักอันนี้คือเมื่อกี้มูลาเขาเห็นตัวผมแล้วเนาะผมก็จะออกมาเคลียร์เลยนะครับไม่แอบแล้วมูลาเขาเห็นแล้วว่าผมอยู่บริเวณนี้จากนั้นผมก็จะลงไปช่วยข้างล่างบ้างนะครับเดี๋ยว carry จะเล่นยากนะวิธีการ roam ใน solo rank นะครับฉบับ roam สายแท้งนะครับที่ไม่ใช่ตัว XX ที่มี damage ในตัวเองเท่าไหร่เนาะแต่เทนก็มี damage ในตัวเองนะครับ ulti เนี่ยแรงมากๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์ยังสูสีกันอยู่นะครับผมก็จะมาคุมนะครับให้ลาวิวเคลียร์เนาะ แล้วก็จะรีบออกมาเป็นของ roam ล้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เจอแกล็กนะผมก็ปล่อยไปให้ carry ยืนกันไปแล้วผมก็เดินมาหาข้อมูลครับเอ้ยตอนนี้เอายังไงฟ้าลิงเกิดเบคก็มาดัก
ศัตรูหายไปแล้ว
เสร็จก็กดรวมกลุ่มครับเดี๋ยวลิงก็มาครับไม่ช้าก็เร็วครับลาวิวจะได้ส่ง ulti มาได้อะไรเงี้ย ลิงมาแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วเราก็ไถเนาะไถแล้วก็กระโดด skill 2แล้วก็ตีหนึ่งทีรอ ulti สับแม่นๆนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วล่ะครับได้ป่าเขาที่เหลือมันก็เล่นมันก็มีประโยชน์ต่อทีมแหละครับถ้าเราได้ป่าเขามาเนี่ยไถมา skill 2ตีธรรมดาตีธรรมดาหลายๆคนเล่นเทนน่ะไม่ชอบกดตีธรรมดานะครับทั้งที่การกดตีธรรมดาของเทนเนี่ย มันแรงมากนะครับถ้าเกิดหลังจากการกดใช้ skill นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดตีธรรมดากันด้วยนะครับเล่น roam ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เนี่ยครับตีธรรมดาตีธรรมดาเห็นไหม อยากจะ solo rank ต้องเล่นตัว roam สไตล์นี้นะครับจะทำให้เราเอาดาวได้ง่ายขึ้นนะครับของการกดคนเดียวนะ ตอนนี้ผมก็จะมาดักแถว red นะครับ เพราะว่าลิงได้ blue ไปแล้วไม่ได้ได้หรอกโดนเก็บ แต่เขาก็ต้องมาเอา red ต่อ เพราะมันเป็น buff เดียวที่ลิงยังเหลือนะครับลิงก็ต้องมาฟาร์ม red เนาะแต่ว่าเราจะดักลิงตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าอยู่แถวนั้นนะมูลาดเหมือนจะเห็นผมนะ เดี๋ยวลิงก็เดินมาครับ ผมจะรอแถวนี้แหละนะผมจะรอแถวนี้แหละ เพราะว่ามันเหลือ creep อยู่ไม่กี่ตัวในป่าที่ลิงจะมาฟาร์มได้เนาะ มาแล้วมาแล้ว ถ่ายเสร็จ skill 2ตีธรรมดาสับไปสับไปสับไป ยืนให้ทุบไปเลยครับ ยืนให้ทุบไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ ลิงทุบเราไม่ลงอยู่แล้วนะ ตีธรรมดาไถมาตีธรรมดาเห็นไหมประมาณนี้เนาะการอ่านเกมให้มูลาดสับไปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็เราก็รับ damage ไหวอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาดักแถวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนเราไป invade blue เรียบร้อยนะเราก็มาดักนะ หา creep เองนะอยากแบกทีมก็หาตังค์นะไม่ต้องซีเรียสนะครับ solo rank นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะ มันจะมี step การเล่นของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นคอนขึ้นสู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 30 กว่าดาวหรอครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ก็เป็น rank ที่เพื่อนๆอยากจะมากันเนาะเนี่ยเราก็เดินหาข้อมูลเนาะว่ามูลาดอยู่นี่ลิงอยู่นี่นะ เดี๋ยวลิงอาจจะมาตี creep ตัวนี้ต่อก็ได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่า buff ฟ้าเขามันไปและอะไรเงี้ย อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะนะ ไม่ดีครับ อันนี้ผมก็อาจจะไม่รอดนะ กดล้างตัวเองมาก่อนนะ ผมพลาดนะครับ ไม่เป็นไร ผมอาจจะเล่นเยอะไปหน่อยนะ ใช่ จริงๆก็ไม่ควรเล่นหรอกนะครับ ควรจะรอถ่ายให้เพื่อนอย่างเดียวเนาะ แต่ผมก็คิดว่าผมเอาตัวรอดได้นะ บวกกับมีของล้างด้วยอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามูลาเขาหลบได้นะ ผมก็ถ่ายไม่โดนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนไม่ด่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราเล่นได้หลายครั้งแล้ว แล้วครั้งนี้เราพลาดครับ แต่จริงๆคนดูไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ ใช่ ผมอยากเล่นให้ฝั่งตรงข้ามเขากลัวนะ ใช่ ผมอยากเล่นให้เขารู้สึกว่ากลัวๆหน่อย ตอนนี้เกาะสะท้อนนะครับ เจอลิง ไม่ยากเลยใช่ไหมเป็นไงยากไหมไม่ยากใช่ไหม solo rank ใช่ผมก็เล่นแบบไม่กลัวใครนะ ผมก็มีเดินพลาดอะไรบ้างแต่เราไม่กลัวไงมันก็มีพลาดบ้างนะถูกแล้วนะครับไม่มีทางที่เราจะไม่พลาดนะบางทีเรากล้าเล่นบ้างไงเกมเรานำถ้าเรากล้าเล่นแล้วเราได้เรื่อยๆเกมมันก็จบไวไงอันนี้จะมาดักลิงเผื่อลิงมาเอา creep นะครับเพราะว่าลิงตอนนี้ต้องการ creep มากเลยครับใช่ตอนนี้ลิงต้องการ creep มากถ้าไม่โผล่เอา creep ล่างก็คือลิงก็ต้องมาแถว blue แล้วเห็นป่ะเก็บตกนะ ลิงเขาเก็บตกเพื่อนเราไปนะอันนี้แล้วก็มา invade blue ต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะ ต้องโฟกัสลิงให้อยู่นะ ก็รอดูครับเอายังไงต่อนะไถมาให้เพื่อนก็ได้ครับ แก๊กเขาไม่มีล้างนะแก๊กเขาออกเป็นฮิวเลือดมานะครับ จากนั้น Dark 8จะเกิดนะครับ ผมก็จะขยับไปดักตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ออกเกาะสะท้อนเลยตอนนี้มีมูลาดตัวเวทไม่ค่อยมีบทบาทเนาะตัวเลนไม่ค่อยมีบทบาทมากนะครับ ผมก็จะออกเกาะสะท้อนมาเลยนะเพื่อที่จะปิดกล่องนะครับ ไม่ให้ตัวที่เขาทำ damage หลักของเขาทำได้เนาะมายืนตรงนี้ครับลิงโผล่บนครับหรือจะออกเปิดตาก็ได้นะครับถ้าไม่ติดเรื่องแก๊กดูดนะครับ แล้วก็ไถมาแบบนี้นะครับไม่มีปัญหาถ้าอยากจะจี้ที่ลิงก็ออกล้างออกเปิดตาได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยกลัวนะผมก็เลยคิดว่าผมออกล้างดีกว่านะเผื่อเพื่อนโดนแก๊กดูดนะครับ เนี่ยผม ulti สับไปนะแล้วก็กระโดดออกไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบล้างนะครับไม่ต้องรีบล้างเล่นธรรมดาเนี่ยถ้ามีจังหวะอย่างเงี้ยก็ลองดูฟิกไถให้เพื่อนได้อะไรเงี้ยรอจังหวะสวยๆเดี๋ยวมูลาดกลับเงาก็ไถมาเห็นปะไถมากลับเงามา ป้อมแตกไหม อันนี้เพื่อนเราไม่ได้ตามมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับเราก็กลับก่อนเรามีสร้อยเขียวนะจริงๆเราไม่ต้องกลับเลยนะเรามีสร้อยเขียวนะจากนั้นเราก็รอกอดสะท้อนนะครับแล้วก็ไปที่มังกรใหญ่นะเพราะว่าเขาได้ dark เอ้ยเขาเสีย dark เขาเสีย dark ไปเขาก็ต้องมาเอาคองคืนใช่ไหมเอ้ยเอามังกรคืนใช่ไหมเพราะว่าเขาจะเอาอะไรแรกกลับคืนมาไม่ให้เกมมันตามเยอะเนาะแต่ทีนี้เราก็ไม่ให้เขาได้อะไรสักอย่างเลยก็โดยการที่เราจะมาดักนะครับ เนี่ยเราก็ไม่เคลียร์ creep ด้วยนะครับรอเขาเดินแหลมเดินพลาดมานะ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าเฟนิกซ์เขาเห็นได้ไงเปิดตาเนาะ ใครจะตอดเราก็ตอดไปเลยนะครับเพราะว่าเราอ่ะสามารถที่จะรีเลือดกลับมาใหม่เพราะเรามีสร้อยเขียว นี่ก็คือข้อดีของสร้อยเขียวนะครับตอนนี้มีเพื่อนเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เพื่อนก็เหมือนจะพลาดด้วยนะ โอ้ไม่ได้นะครับผมจะเอาโซเลนมานะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวไปดักรอที่เงามูลาดเลยครับใช่ใช่เขาไปได้2ทางนี่แหละครับ แล้วก็ไถออกมาไม่ได้นะครับไม่มี flicker กดตีธรรมดาไปเลยครับลิงก็อยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกนะครับมีแค่ทางเดียวละ แล้วก็เดี๋ยวรอ ulti มา ulti Thane เนี่ยกันสถานะได้นะครับบางคนก็ ใช้มันให้ถูกที่ถูกเวลานะครับแต่สมมติแก๊กจะดึงเนี่ยผมก็สามารถที่จะ ง้างสับได้นั่นเองนะครับเห็นไหมผมก็ง้างมาเฟนิกจะมาเคลียร์ creep ผมไม่ให้เคลียร์นะครับผมก็จะยืนขู่นะไม่ให้เคลียร์เข้าไปเข้าไปผมก็จะบอกให้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับการเล่น roam 1เกมสำหรับ solo rank นะครับการเล่น roam จบไปแล้ว1ตาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่น roam ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้เราก็จะได้ดาวนะครับ นี่ MVP ก็จะเป็นของเรานะครับ1ดาวใน rank con 33 ดาวแล้วก็ได้ MVP ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ให้เพื่อนแบกนะครับเราแบกเพื่อนเล่น roam ได้ MVP มันก็ไม่ง่ายนะครับต่อไปไปรอดูกันบ้างครับกดทุกตำแหน่งเหมือนเดิมมีคอมเมนต์บอกว่าให้เล่น roam อีกรอบหนึ่งนะบางคนดูไม่ทันเพิ่งมาได้ครับเดี๋ยวจัด roam ให้อีกเกมหนึ่งนะโซโล่ขึ้น Im หน่อยครับผมทำบ่อยแล้วครับซีซั่นนี้มาลุยกับคนดูบ้างอยากให้คนดูได้ความรู้กันบ้างครับผมขึ้นทุกซีซั่นแล้วครับ โซโล่ขึ้น100 ดาว100 ดาว100 ดาวมันไม่รู้จะทำแต่ว่าบอกกับคนดูว่าซีซั่นนี้ผมจะช่วยคนดูเต็มที่นะครับไม่ใช่ในเรื่องของการแบกนะครับแต่ว่าเป็นในเรื่องของการให้ความรู้แทนนะครับใครที่อยากดูเบสโซโล่ขึ้น100 ดาว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จริงๆรวมถึงกอเลียสด้วยนะครับมีบรรยากาศในช่องผมอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ในช่องผมก็มีลงบรรยากาศให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับอยากเห็นผมเล่นใน rank กออยากเห็นผมเล่นใน100 ดาวอะไรก็มีลงไปเยอะแล้วนะครับสามารถตามดูได้เลยนะแต่ว่ามาดูกันตรงนี้ก่อนครับว่าเราจะเล่นอะไรนะตอนนี้ไม่ต้องรีบขอไปนะครับไม่ต้องรีบขอไป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เขาเป็นลาวิวเป็นกิลเดอร์นะก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนดีนะเป็นฟลอเรนติโนไปแล้วนะจริงๆก็ถ้าเจอตัววิบวับมากๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
Thane มันเล่นได้ทุกตาแหละครับสำหรับผมนะ Thane เล่นได้ทุกเกมนะแต่เกมนี้จะมาอีกบทบาทหนึ่งบ้างนะครับนั่นก็คือ maloch นะครับก่อนที่ skin ทศกัณฐ์จะมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะยังไม่ได้กันใช่ไหมใกล้จะได้กันแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเล่นให้ดูนะครับเพื่อที่เวลา skin ทศกัณฐ์มาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เล่นเป็นนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
สำหรับผมว่าเล่น roam สบายสุดแล้วนะแค่แกลกแค่ดึงดูดมันก็แล้วแต่คนนะมันก็แล้วแต่คนจะมองนะ บางคนก็อาจจะดึงแม่นไงไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่สไตล์นะสำหรับผมก็เล่นตัวไหนผมก็มองว่ามันก็ง่ายหมดนะถ้าเราเข้าใจเกมนะครับเอามาเราดูเกมนี้บ้างครับหน้าที่ของ
วินาที
roam ต้องเป็นยังไงครับถ้าไม่ใช่ roam ที่มี CC กระโดดไถมาให้เพื่อนอย่างเงี้ยได้ครับสไตล์จะแตกต่างกันที่ maloch จะไม่ได้ต้นเกมเท่า Thane นะครับ maloch จะไม่ได้แทงได้เท่า Thane นะครับจะเป็นเน้นไปที่การโซนนะกราฟถ้าเปรียบเทียบเป็นกราฟก็คือ Thane จะไปทางแทงทำ damage ทำลาย fight maloch ก็ทำลาย fight แต่ว่าไม่ได้แทงมากจะเป็นแบบยืนโซนจะเป็นการทำ damage ยืนโซนเป็นการแบบเล่นโซนให้เพื่อนนั่นเองนะครับเป็น roam ตัวโซนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จากนั้นก็เข้าที่ offlane ก่อนนะครับรองเท้ากัน CC มาขอบคุณ 20 นะครับ
อยากฝึกสกิลเพลย์ออฟต้องเริ่มตรงไหนเหรอครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ก็ต้องเล่นเลยครับก็ต้องลุยเลยครับใช่ศึกษาจากคนที่เขาทำคลิปสอนเยอะๆแหละครับต้องเล่นเลยนะหรืออยากได้ตัวไหนก็คือบอกได้ผมก็เล่นเป็นทุกตัวนะครับ offlane จะสอนให้นะครับตาหน้าเดี๋ยวไป offlane ก็ได้นะอยากรู้ offlane ใช่ไหมมา gank off ก่อนเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่โผล่นะจนกว่าเรียวมาจะเข้า creep นะครับ ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่รอช่วยฟอร์เรนตรงนี้นะครับถ้าโผล่ไปมันก็ได้แค่ปาดเดียวไงก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากนะครับ เดินขู่เดินขู่ไม่ให้เรียวมาได้นะใช่ไม่ให้เรียวมาได้นกตัวนี้นะครับจากนั้นก็มาพาฟอร์เรนเก็บตัวเล็กตัวน้อยเหมือนเดิมแหละครับเล่นเหมือน Thane นั่นแหละนะแต่ว่าไม่มี CC ก็จัดการเรียวมายากนะ skill 2เนี่ยให้โดน creep หลายๆตัวหน่อยนะอ่ะดอกโดนครับต้องมี flicker หรือเปล่าครับตอนนี้ก็นาคอสป่าจบบนอยู่แล้วนะครับเราก็จะมาโซนตรงนี้นะทุกคนเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่านาคอสเนี่ยมาหรือยังนะครับเราจะได้เห็นนะไม่ถึงว่ะเพื่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอนาคอสมาแน่นอนแหละช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรครับเรา 2-1 ไปเลยนะเพราะว่าเรียวมาก็เจ็บๆอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ เห็นนะไม่กลัวนะครับไม่กลัวนะบอกเลยว่าไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวนะครับเล่นชิวๆนะสบายๆอย่าไปเครียดนะครับเล่นให้มันสบายๆนะ ถ้าไปเครียดแล้วมันก็จะเล่นไม่ดีมันก็จะกดดันนะครับทำไมออกหินชิ้นแรกก็ผมเป็นโลมไงครับเพื่อนผมก็เลยต้องออกหินชิ้นแรกนะจากนั้นก็จะออกมาเป็นของโลมล้างนะครับเผื่อโดนกิลเดอร์ดูดนะครับไม่เอาเปิดตานะเอามาช่วยวิปตีตัวนี้ก่อนนะ วิปอยากได้ตัวนี้นะครับแล้วก็มาครับจากนั้นก็มาเคลียร์ creep เลนข้างเลน carry นะครับ warp ลงมาล่างเลย เพราะมังกรใหญ่สำคัญนะครับต้นเกม แต่ป่าเราไม่เอานะป่าเราเอา dark แทนนะครับก็แล้วแต่ป่านะ เราก็มีหน้าที่แค่มาโซนนะ นาคอสกำลังจะเข้า blue ครับเราก็จะลองเดินไปดูก่อนนะแต่น่าจะทำอะไรนาคอสไม่ค่อยได้มากครับต้นเกม ถ้าผมมาตัวคนเดียวแบบนี้นะอุ้ย ลาวิลมันสู้มือนะ สวนเลยครับแบบนี้ เห็นไหม สวนเลยครับวัยรุ่น
ยังไม่พร้อม
สวนเลยครับวัยรุ่นไม่เป็นไรนะครับก็ test damage ดูนะ test damage ดูได้นะครับอย่าไปถึงกับต้องซีเรียสนะครับค่อยๆค่อยๆเล่นนะไม่มีปัญหาอะไรครับใจเย็นๆนั้นลองชั่งน้ำหนักดูก่อนนะว่า damage ขาดประมาณไหนนะก่อนที่เราจะบรรจงในรอบต่อไปนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้วิปโดนเกี่ยวมานะครับ ปึ้ง skill 2ดูดโล่มานะครับ ไม่ได้เดี๋ยวเรากลับไปเล่นที่เลน off เหมือนเดิมนะครับ กลับไปเล่นที่เลน off เหมือนเดิมเพื่อที่จะทำความได้เปรียบให้เลน off ชนะนะครับถ้าเลน off ชนะเลนอื่นก็เล่นง่ายกันหมดนะเดี๋ยวจะลองดูครับเรียวมะมีประมาทหรือเปล่านะ โอ้ flicker เลยนะ flicker เลยนะถ้าดูไม่ผิดน่าจะ flicker เลยนะครับอันนี้ skill 2ดูดเกาะ ก็ไม่มีอะไรก็กลับไปรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวขี่เรือมานะนาคอสอาญานะเกมนี้นาคอสอยู่ที่ blue buff
แนวป้องกันศัตรูหายไป super creep กำลังถูกส่งออกไป
นาคอสอยู่ที่ blue buff ก็แสดงว่าข้างล่างต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าเลนล่างมันใกล้ blue buff ที่สุดนะลาวิลเข้ามาลึกนะลิเลน่าน่าจะเก็บได้ไม่มีอะไรนะครับแล้วลิเลน่าก็จะโดนนาคอสต่อนะ
Has been defeated.
ซึ่งผมก็จะมาหาข้อมูลให้เพื่อนเหมือนเดิมนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้เล่นง่ายนะครับ แต่ตัวเราก็ทำอะไรมาหลอดยากครับพูดตรงๆนะฟลอเรนติโนเจ็บหนักเดินกลับเลนแบบนี้ไม่ดีนะครับ อาจจะโดนเลียวม้าลงโทษได้ครับแล้วก็มาหาข้อมูลต่อครับนาคอสตอนนี้ครับมี buff ที่เท้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
ผมก็จะช็อกใส่นาคอสเลยนะครับ ตัวเราจับนาคอสยากครับพยายามหาจังหวะชัวร์ๆหน่อยก็ปาดไปครับแต่ก็ไม่เล่นเยอะนะครับเพราะว่า creep มันเข้านะครับแน่ ประมาณนี้นะครับสไตล์แบบ solo rank นะครับตอนนี้เกมเราก็ไม่ได้นำนะครับเพื่อนเราก็ไปโดนบ่อยนะครับสำหรับน้อง mage นะครับก็ไม่เป็นไรกลับมารับเลนกลางแทนนะครับ mage โดนก็ต้องมาช่วยนะครับมารับเลนแทนตอนนี้ก็เป็น timing ที่แบบป้อมมันแตกได้แล้วนะ4นาทีอ่ะก็ต้องระวังนะคิวเลนมาโซโล่ลาวิลได้นะครับลาวิลแหลมนะก็โดนไปนะครับอันนี้แหลมโดนลงโทษนะครับตอนนี้ได้ล้างแล้วนะครับต่อไปก็ไกอานะได้เลยครับขอบคุณ20นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ จากนั้นก็มา dark นะครับตอนนี้โอ้ข้างล่างวิปโดนนาคอสเก็บไปนะครับนาคอสเจ็บหนักด้วยนะผมก็มาโซนให้นะครับ แล้วก็ช็อคไปดักทางเลยนะ ช็อคไปดักทางเลยนะตอนนี้เขาไม่มี flicker แล้วนะครับเขาต้องยืนแลกอย่างเดียวถ้าเขาจะกันใช่เขาต้องยืนแลกอย่างเดียวเลยนะครับผมก็จะมาหาป่านะเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้แหละแค่นี้เราก็จะได้ป้อมแล้วนะครับแล้วเราก็ warp กลับบ้านนั่นเองนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วเราก็ขี่สเก็ตบอร์ดเข้ากลางมาคุม L ซ้าย L ขวาให้เพื่อนนะครับแบบนี้ ตอนนี้เพื่อนเราลึกก็ต้องรีบไปช่วยก่อนนะ ตอนนี้เกมเราก็นำแล้วครับแต่อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ มาเคลียร์เลนนะครับ โซน dark โซนมังกรไป โดนตอดมาแล้วเรารีบออกไกอานะ เพราะว่าเจออาญาเจอกิลเดอร์ตอดเรื่อยๆนะเกมนี้ไกอาก็น่าสนใจนะ อาญาลั่น ulti มาแล้วครับไม่เป็นไรนะค่อยๆค่อยๆโอ้โดนตอดมาเจ็บอยู่นะครับครึ่งหลอดมีอยู่นะ ครึ่งหลอดมีให้เห็นผมจะช็อกเลยนะเผื่อ mage จะ poke 2ได้บ้างนะครับผมจะหาจังหวะเล่นเลยนะอันนี้ โอ้ยไม่ได้นะครับคิดเยอะไป โอเคได้มา2แล้วครับ อาญาคนเดียวนะอาญานะพึ่มพึ่มพึ่ม พึ่ม พึ่มเรียบร้อยครับ solo rank มันก็ไม่ได้มีอะไรยากอย่างที่คนดูคิดนะครับถ้าเรา มีความเข้าใจ ในตัวเกมนะครับมันก็จะสามารถที่จะทำได้นะครับโซโล่ตัวคนเดียวนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่ว่าเราจะ หาข้อมูลให้เพื่อนได้มากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาครับเจอกิลเดอร์ครับนาคอสครับหนีไม่ได้ก็สวนเลยครับ skill 2ดูดเกาะครับ หนีไม่ได้ก็ต้องสวนครับเดินวนหาช่องครับจากนั้นปาดให้โดน2ตัวครับจากนั้นดูดเกาะให้โดนหลายๆตัวครับพอดูดเกาะโดนก็หลับนะครับ นะครับ2พอไหวครับแต่ว่า 3-4 พอก่อนนะครับ 3-4 พอก่อนนะยังไม่ไหวนะครับตอนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เอาใหม่นะครับเพื่อนเราก็ได้ object ไปนะจริงก็เป็นจังหวะที่ในใจก็คิดว่าน่าจะพอไหวนะครับก็เลยกระโดดช็อคสวนไปนะ
ออกมาแล้ว
แต่ว่ามันไม่ใช่2ตัวแล้วนั่นเองนะครับมีผิดพลาดเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครจะไม่ตุยเลยนะครับมันก็อาจจะมีนะครับแต่ผมก็ตุยไปแล้ว1นะครับก็ต้องมาแก้กันใหม่เคยแข่งไหมครับขนาดนี้มันเป็น basic อะครับที่ผู้เล่นที่เคยขึ้นกอเลียสเคยขึ้น100 ดาวก็รู้กันหมดนะครับมันเป็น basic นะแต่คนที่ยังไม่ขึ้นคอนขึ้นซูผมก็จะมาบอกนะครับเพราะว่าผมก็ขึ้นมาได้ผมก็เคยคอนเคยซูมาก่อนนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ ผมก็จะช็อคมันดักเลยนะครับช็อตนี้ครับดักช็อค4เลยครับเพื่อให้เกมมันไหลลื่นนะครับไม่มีสะดุดนะครับให้เกมมันไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับ นาคอสจะเข้ามาเก็บวิฟนะครับผมก็ดูด slow มานะตอนนี้พยายามจะบีบนาคอสหนีไปไหนมาไม่ได้เพราะว่า ไม่มี flicker นั่นเองนะครับจากนั้นก็จะมาดูด skill 2นะครับก็ปล่อยไปนะครับไม่น่ารอดแล้วนะครับนาคอสน่าดูด skill 2ก็มี damage นะครับ โซโล่ไปคอนไปสู่นะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าเราเข้าใจเกมนะครับตอนนี้ก็จัดไปครับนาคอส ปิดเคอร์เลอร์ครับตอนนี้ ปั่นโค้งๆนะครับ ฟลอเรนติโน่ก็เหมือนจะได้ใจครับตอนนี้เกมนำนะครับก็เหลือแค่เอาป้อมกลางป้อมล่างให้ได้นะครับ จากนั้นก็มาโซนให้เพื่อนเหมือนเดิมครับเดินหาข้อมูลนะเพื่อนก็จะเล่นง่ายถ้าเราเล่น roam แล้วเราเดินให้เพื่อนนะครับ เดินหาข้อมูลนะครับไม่ใช่เดินไปแจกนะครับเพื่อน ไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นรอจังหวะขึ้นบ้านอย่างเดียวครับเกมนำทุกอย่างนำหมดแล้วครับ นาคอสมาครับ เล่นในโซนนะครับพยายามเล่นในโซนไม่ลึกเกินไปนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับ ว่าเพื่อนเขาจะเอายังไงนะแต่เรามีไกอาแล้วแหละนาคอสชุดเดียวเราก็ไม่หายแล้วล่ะครับ วิปตีมังกรอยู่ก็นั่นหมายความว่าเพื่อนไม่พร้อมนะครับ ปาดกิลเดอร์มาดูด skill 2 carry ไม่อยู่ก็ต้องระวังครับ เขาจะเกี่ยวเรานะผมก็จะช็อคสวนเลยนะครับ ผมก็จะปาดสวนอีกทีนะครับทำ damage ให้เพื่อนทิ้งไว้นะครับ แต่ก็ไม่มีใครตามมาเล่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะเราก็ทำ damage ทิ้งไว้เยอะอยู่นะครับแต่ก็ต้องรอเกิดใหม่นะ solo rank ก็เป็นประมาณนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะครับเพื่อนไม่ได้ตามมันก็จบนะครับก็เดี๋ยวต้องรอได้ดาบดงดาบแดงแหละครับมันก็อาจจะมีภาพชัดมากกว่านี้นะครับตอนนี้วิปก็เหมือนจะโดนล้วงนะครับนาคอนเล็งวิปแล้วแหละแต่ว่า คิวเลนจะไปจบเลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังเหลือกัน5คนนะครับผมได้เคียวมาแล้วตอนนี้ก็ต่อไปก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับดาบแดงเลยเพราะว่า damage เรามันก็มาแล้วนะครับจะอยากได้ดาบแดงให้ไวที่สุดนะ เกมนำก็อย่าไป ยืดเยื้อนะครับพยายามรีบออกของที่จะมาปิดเกมได้นะลีเลน่าโดน ulti นะครับเรียบร้อยครับ เป็นปกติของโซโล่นะครับมีแหลมมีแจกเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับฟลอเรนติโน่ก็โดนด้วยหรือเปล่าครับแต่ไปปิดได้อยู่นะครับผมว่าจะกดรวมกลุ่มนะครับบอกว่ามาหน่อยมาหน่อย เพราะว่ามันไหวอยู่ เรียบร้อยครับช็อกมาดักเลยครับ ช็อกมาดักเลยนะฟลอเรนติโน่ลำโดนก็เลือดเด้งนะครับ เห็นไหมประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็มาครับเคลียร์เลนนะ อ้าวคิวเลนไปโดนเก็บเห็นไหมมันก็มีได้มีโดนนะครับเห็นไหม ถ้าให้ดาวนาคอสน่าจะตี dark นะครับใช่ แต่ว่าผมมาทำอะไรไม่ได้แล้วไงในเมื่อผมมันเดินไปไม่ทันแล้วนะครับมันก็ต้องยอมให้เขาไปนะครับไม่ใช่ไม่รู้นะครับรู้นะครับ รู้นะครับแต่ไปไม่ได้นะครับ
ศัตรูเรียก
ตัวผมช้า
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัวผมมันช้านะ เอามาครับตอนนี้ครับ สร้างงั้นอะไรอ่ะก็นายไปแจกกับเพื่อนเอาช็อคมาดักหน้านาคอสนะครับเพราะว่านาคอสก็ไปไหนได้ไม่ไกลนะครับใช่ ไปไหนได้ไม่ไกลนะล้างให้ฟอร์เรนหน่อยครับแล้วก็ปาดอาญาหน่อยครับแล้วก็ดูด2ลาวิลครับ
ของเราถูกโจมตี
จากนั้นก็ปาดอีกทีหนึ่งครับมีรองเท้ากัน CC flicker ตามที่ลาวิลครับโฟกัสตัวไหนต้องเอาให้ได้ตัวนั้นครับ จากนั้นก็เก็บ5ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเกมนี้ก็พยายามที่จะ เข้ามาปิดเกมนะครับการเล่น roam solo rank 2ตาติดนะครับไม่ใช่การฟลุกเลยนะครับผมก็พยายามบอกว่า เราควรจะทำอะไรตอนไหนนะครับ ขอคนละใจแต่ถ้าเกิดมีประโยชน์คนละติดตามให้ผมเห็นหน่อยนะครับทุกการกดติดตามที่เด้งขึ้นมาตอนนี้เป็นกำลังใจให้ผมพากต่อไปสดๆแบบนี้นะครับการที่ทำให้คนดูเก่งขึ้นได้นะครับมันต้องเล่นให้ดูสดๆคิดอะไรผมก็จะพูดออกไปเลยนะครับพลาดก็พลาดให้ดูเลยนะครับประมาณนั้นเองนะครับถ้าอยากให้ stream ผมมันไปผ่านหน้าเพื่อนๆบ่อยๆก็กดติดตาม1ทีครับและนี่คือ MVP ทั้ง2ตานะครับนั่นหมายความว่าเทคนิคของผมมันไม่ได้ฟลุกนะครับเล่นได้จริงๆใครที่ main roam ลองเอาไปใช้กันดูครับ2ตาติดในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นครับลองดูครับโซโล่ไม่ได้ยากขนาดนั้น
และผมก็ขอฝากเพื่อนๆเติม ROV นึกถึงที่พ่อมด Clever Pay นะครับใส่ Code MYRMIE001 นะครับชื่อผมนั่นเองนะครับคนดูจะได้รับส่วนลดเพิ่มและทาง Clever Pay จะ support เบสต่อไปนะครับขอบคุณจริงๆนะครับชาวย่ำกระหม่อม